ถึงเวลา ออกเดินจงกรม การเดินจงกรมคือการเจริญสติ ในอิริยาบถ เคลื่อนไหว แต่เราเจริญสติเฉพาะ ในอิริยาบถนั่งอย่างเดียว ก็มักจะมีช่องว่าง ระหว่าง การปฏิบัติธรรมในรูปแบบในชีวิตและชีวิตประจำวัน ในการเดินจงกรม ก็เป็นอิริยาบถที่ ผู้ที่ชำนาญแล้วจะได้ใช้เป็น มันก็เป็นสะพานเครื่องเชื่อมโยง ระหว่าง การเจริญสติ ใน รูปแบบกับชีวิตประจำวัน เราเดินแล้วก็เดินใน จังหวะที่ของการจะปกติเหมือนเดินทั่วไป เราก็ลืมตา แต่ว่าไม่มองซ้ายมองขวา ก็มีความสำรวม มองข้างหน้า มองที่พื้นข้างหน้าเราสักเมตรสองเมตร แล้วก็สำรวม แขนสำรวมมือจับมือข้างหน้า ที่ในการ เดินจงกรม คนเดียวเราก็กำหนดเส้นทาง มาก็แล้วแต่ ในระหว่าง 20 ถึง 39 แล้วแต่ ขาเรายาวหรือสั้น แล้วแต่เดินเร็วหรือช้า หาความพอดี ความพอดี จะรู้ได้ว่า ถ้าทางเดินสั้นเกินไป ที่ต้องกลับไปกลับมามัน จะรำคาญ แต่ถ้ายาวเกินไปจะ เผลอง่ายเกินไป นั้นความ ต้องการ ให้พอดีก็คือ กลับไปกลับมา พอสมควรแก่การเจริญ สติ ไม่รำคาญ แต่ไม่ยาวเสียจนเผลอ ง่ายเกินไป ถ้าเดินกลับไปกลับมา จะมีจุดสังเกตต้นทางกลางทางปลายทาง3จุด นั้นถ้าเรา คอยดูจิตใจ ต้นทาง กลางทาง ปลายทางว่าเผลอไหมถ้าเผลอก็เผลอไม่นานไม่กี่วินาที อันนี้ก็เป็นคำแนะนำสำหรับการเดินจงกรมคนเดียว แต่เช้านี้เราจะเดินเป็นกลุ่ม เดินเป็นหมู่ นั้นก็เดินเป็นกลุ่มเป็นหมู่แล้ว เราก็ต้องมีสัมปชัญญะสัมปชัญญะมี ความหมายแง่หนึ่งหมายถึงความรับรู้ต่อบริบทต่อสิ่งแวดล้อม ว่าอะไรเหมาะอะไร สมควร แก่การ อยู่กับคนอื่นเป็นเรื่องความเกรงใจด้วยความระมัดระวังด้วย นั้นเราก็เดิน ในจังหวะที่พอดีกับคนอื่น นอกจากการเจริญสติแล้วต้องคอย ดูต้องระวังด้วยว่าสำรวมระวัง สำรวมโดยสติแต่ระวังโดยสัมปชัญญะ ในการเดิน ในเมื่อเราไม่มีจุดสังเกตตอนทาง กลางทางปลายทาง เราก็สามารถ ใช้ต้นไม้หรือสิ่งที่อยู่ข้างทางเป็นจุดสังเกต จุดที่จะได้หยุด เช็คตัวเองว่ายังอยู่กับอารมณ์ กรรมฐานของเราหรือไม่ เป็นโอกาสที่เราจะได้ตั้งสติใหม่ ใน กรณีที่เราลืม ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ในการเดินจงกรม หลักการ ใหญ่ๆก็เหมือนกับการ นั่งสมาธิ สำคัญที่เบื้องต้น เราก็สร้างความรู้สึกพอใจ กับการกระทำ มีความสนใจความเอาใจใส่ ความกระตือรือร้นเข้าใจเป้าหมายเข้าใจจุดประสงค์เข้าใจวิธีการ มีความมุ่งมั่นในการกระทำ นั้นเราก็เตือนตัวเองว่าเดินนี่ไม่ใช่เดินคิด ไม่ใช่เอาเรื่องนั้นมาคิดเรื่องนี้มาคิดถึงแม้ว่าบางที โดยธรรมชาติโดยความเคยชิน สมองจะเริ่มคิดที่เคยชอบคิด แล้วก็รู้ตัวแล้วก็ปล่อยวาง ปล่อยวาง ด้วยความเข้าใจว่าสิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่ต้องการ ก็ไม่ต้องไปสู้กับมันไม่ต้องไปก้าวร้าวกับมันสิ่งเพียงแต่ว่าไม่ใช่สิ่งที่ต้องการตอนนี้ ความคิดบางอย่างอาจจะเป็นความคิดที่เป็นประโยชน์ต่อ การทำงานอะไรก็แล้วแต่แต่ช่วงนี้ไม่ใช่เวลาเอาไว้ก่อน ช่วงนี้เป็นเวลาที่เราจะสร้างความรู้สึกเดินรู้อย่างผ่อนคลายอยู่ในปัจจุบันในอิริยาบถเคลื่อนไหว ในการ เจริญสติในอิริยาบถเดินนั้น น้อยคนที่ประสบความสำเร็จกับการ ดูลมหายใจไม่ใช่ว่า ห้ามทีเดียว แต่ จังหวะของลมหายใจจังหวะการเดินจะไม่ค่อยสอดคล้องกัน ฉะนั้นก็แนะนำว่าให้ตั้งสติอยู่ที่ความรู้สึกในฝ่าเท้า ในฝ่าเท้า เป็นหลัก แต่ก่อนที่จะกำหนดที่ฝ่าเท้า ก็ทำความรู้สึกในกายตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงเท้า ในระหว่างการเดินเหมือนที่แนะนำ ว่านั่งเบื้องต้นให้ดูความรู้สึกตั้งแต่ศีรษะไปถึงฝ่าเท้า เดินจงกรมก็เหมือนกัน เพื่อเราจะรู้สึกในกายทุกส่วนก่อนที่จะกำหนดอยู่ที่จุดใดจุดหนึ่งหรือสิ่งใดสิ่งหนึ่งเช่นที่ฝ่าเท้า สติอยู่ที่ฝ่าเท้าแล้ว พร้อมที่จะอยู่ตรงนั้นได้แล้ว ก็ให้ ดูว่าจะจิตใจจะยอมจะยินดีอยู่กับความรู้สึก ที่ตรงนั้นอย่างเดียวแล้วเราควรจะเพิ่มคำบริกรรมด้วยเช่นพุทโธพุทโธ ในเราดูความต้องการของจิตใจของเราในเวลานั้น ความนิ่งความไม่นิ่งความดื้อความ ยอมของจิตใจในเวลานั้น ที่นอกจาก การดูความรู้สึกในฝ่าเท้า ก็อีกทางเลือกหนึ่งก็ดูความรู้สึกในโครงกระดูก ในขณะที่เดิน เดินแรกๆที่เราสังเกตความรู้สึกตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงเท้า ก็จะเริ่มสังเกตความรู้สึกในโครงกระดูกของเราในศีรษะ ในกระดูกสันหลัง ในตะโพกในขาในแขน ในระหว่างการเดิน ดังนั้นเราเอาความรู้สึกในโครงกระดูกเป็นที่กำหนด ของจิตใจในระหว่างการเดิน ใน การเจริญสติกับความรู้สึกในโครงกระดูก ก็จะมีผลทางด้านปัญญาด้วยเพราะเราเริ่มจะได้เห็นร่างกายเราอีกมิติหนึ่งซึ่งปกติเราไม่ค่อยจะคิดและไม่ค่อยอยากจะคิด ซึ่งเมื่อจิตใจสงบแล้ว อาจจะเกิดนิมิตอาจจะเกิดฐานของการพิจารณาให้เห็นไตรลักษณ์ได้ แล้วก็ขอเชิญลงไปข้างล่างตั้งแถว